พุทธบูชาณสถานที่แห่งนี้ ทุกทิศทุกทางให้เปิด ให้สำเร็จตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปด้วยเถิน
สาธุ โอ้โฮ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ
แม่เราจะได้เป็นผู้
ครับ
อันใหม่บ่จ้า
เอาก็ฝันอันเก่าล่ะ
อืม
แล้วฝันใหม่อีกแม่ฝันว่า
เออ
พระราชินีตั้งแต่ท่านรูปร่างเล็กๆนะ
ครับ
เออ ๆ
มาทักทายแม่
อืม
อย่างนี้แล้วท่านก็ขึ้นสามล้อเนี่ยทำอย่างเงี้ยต้นสูงเนาะ
เออ เออ
ครับ
ก็ขึ้นสามล้อซาเล้งอ่ะ
ครับ
ซาเล้งแบบกรุงเทพนะ
อืม
อ่าแบบกรุงเทพอ่ะตุ๊กๆอ่ะ
ครับ ครับ ๆ
เออท่านก็บอกเนี่ยคันนี้แหละไปแล้วนะ
เออ
ท่านก็เย่งอย่างเงี้ยแล้วรถที่ท่านขึ้นอ่ะเก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
อืม
แม่ซื้อแล้วร้อยคูณร้อย
เออ ๆ ๆเออ
โอ
ๆ
เก้าสามหนึ่ง
้
จ้ะ
ทะเบียนรถในความฝันบ่จ้า
แม่นค่ะ
โอ้ ร้อยคูณร้อย
ร้อยคูณร้อยไว้ซื่อ
โอ้
อือฮึ
ๆเอาเอาเท่านั้นก่อนอย่าเพิ่งโลภ
หาได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
จ้ะ ๆ
เอาเว้าให้อาจารย์โอเพิ่นฟังแหน่ค่ะ ว่า
ว่า
ภูมิที่เพิ่นอยากให้เฮ็ดหยังก็จ้า
เพิ่นว่าอั่นอยากให้สร้างวัดเด้ออยากให้สร้างวัดเด้อมาต่ำกับแม่เนี่ย
อืมอยาก
ต่ำแล้วแม่ก็อันพระเพิ่นย่างมาแต่หุ่นเนาะเพิ่นอาจารย์
อืม
อาจารย์อรุณเพิ่นย่างลงไปเบิ่งแล้วล่ะเพิ่นเดินมาเดินมาเดินมาแม่ก็นั่งอยู่นี่ล่ะแม่ก็แล่นไปหาเพิ่นสวัสดีค่ะอาจารย์มาจากไสค่ะ
ครับๆ เออ ๆ
โอ้มาจากวัดใกล้ๆนี่แหละแม่ซั่นสร้างวัดสร้างวัดเด้อ
เออๆ
พระอาจารย์อยากให้สร้างวัดว่าซั่นว่าเอาเพิ่นว่าว่าจังไดก็โยมแม่ว่าซั่นเพิ่นหันมา
ครับๆ เออ
รู้จักเพิ่นว่าอยากให้พากันสร้างวัดให้เพิ่นหั้นนะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อืม ครับ
โอ้อัน
สิว่าแม่หูแว่วก็บ่แม่น
มีคนเว้า
อือ ๆ ๆ
อืม
เป็นคือจังคนเว้านี่ล่ะอยากให้สร้างวัดอยากให้สร้างวัดว่าซั่นว่า
ครับ
อืม
แนวเจ้าของเพิ่นว่าสิขายค่ะ
อืม
เพิ่นเลยว่าแม่ให้เมื่อยแม่มันสิหกสิบกว่าสิเจ็ดสิบแล้วแม่เลยว่าแม่เมื่อยเดะล่ะเพราะว่าเพิ่นที่เขากลับมาจากอ่าทางทางบุรีรัมย์เนาะบ้านตาเพิ่นนี่แม่ก็มาอุดรคนอุดร
โอ้ครับ
ครับ
ๆ
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเจอกับเพิ่นเจอกับหมู่บ้านนี่ล่ะโตอยากได้ไร่ปลูกมันบ่ว่าซั่น
เออ เออๆๆ
อา
โอ้ยเฮาแฮ่งหาอยู่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยพามารู้จักเจ้าของผู้นี้
โอ้โฮ
บัดนี้เจ้าของผู้นี้เพิ่นเป็นแบบใจบุญสุนทานอยู่เดะ
จ้ะ ๆ
ครับ
มีที่หลายเด้เศรษฐีเมืองอุดร
จ้ะ ๆ
อืม
แม่หนูมักคนทำมาหากินแม่เช่าเลยซั่นว่า
ครับ
ปีละสี่หมื่นเช่าเพิ่นน่ะ
อืม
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 สี่สิบหกไร่
จาก แม่นหมดเลยที่เหลียวเห็นนี่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะโฉนดเดียวนี่
ประมาณสิ
ผีอยากให้สร้างวัด
อืม
เออบาดนี้ผีเพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเกิดแล้วว่าซั่น
โอ
อืม
เพิ่นเว้าเด้นี่เพิ่นอยากไปเปิด
้
จ้ะ
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ ๆ
เปิดให้สร้างวัดพะนะว่า
จ้ะ ๆ
จ้ะเพิ่นว่าจั่งซี้ผู้ใดปากออกที่มาขอเพิ่นนี่เพิ่นเว้าจั่งซี้คือกันเบิด
อืม
เอา
แต่ว่าซุมคนนั้นเขาเจ้าสิถือเป็นสำคัญบ่
เก้าสามหนึ่ง แม่นบ่
จ้ะแม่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 ฝันเห็นน่ะเก้าสามหนึ่งรอบสุดท้าย
ล่าสุด รอบ รอบที่แรกเด้ค่ะ
รอบที่แรกมันหนึ่งหนึ่ง
เออเป็นจั่ง
อื
อืม
ใดเลขหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
ม
เว้าความฝันแหน่ค่ะ
หนึ่งขาอ้วนก็คือว่านั่นล่ะหนึ่งหนึ่งนี่ว่าหมายความว่าเฮาว่าวันวันวันเสาร์นี้สิมาอั่นทำพิธีเปิดเปิดทรัพย์
ครับ
อืม
แนวอั่นรู้จักกับอั่นอาจารย์สง่าเขาไม้แดงแหมจ้ะ
อืม
เพิ่นเลยว่าแม่เปิดเปิดทรัพย์วันเสาร์นะเออเพิ่นก็เลยบอกมาแม่ก็เลยมาเฮ็ดบัดนี้ก่อนสิมาวันเสาร์นี่มาฝัน
อืม
ฝันว่าคนมาร่วมพิธีก็หลายค่ะ เป็นเป็นสิบพู้นล่ะขึ้นน่ะแต่ว่า
จ้ะ
อืม
อืม
แต่ละคนนี่แต่งชุดไทยแบบสงกรานต์
อืม เป็นนาง
ก็แม่
เป็นนาง อั่นโบราณ
อ่า
แบบชุดไทย
เออแบบชุดโบราณอยู่ค่ะแต่แต่ว่าเขาบ่ถึงมันมันเสบียงอิหยังบ่แม่น
อืมครับ อืม
เออชุดไทยใส่เสื้อลายไทยดอกเหลืองดอกแดงเพิ่นเลยว่าแม่นี่ล่ะนั่งอยู่ก็เลยนึกในใจเบิ่งหน้าเพิ่นจั่งซี้ล่ะ
อืม
โอ้ยก็บ่บอกแน่น้อคันสิให้สร้างอีหลีว่าซั่นแม่นึกในใจเดะในฝันน่ะ
อืม จ้ะ ๆ
ก็นี่เด้แม่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอาเลขหนึ่งหนึ่งสามตัวขึ้นมาให้เบิ่งนี่ล่ะ
อ๋อ
ว่าซั่นว่านี่ล่ะ
เลขหนึ่งหนึ่งสามตัว
เออหนึ่งหนึ่งสาม
คือรอบแรกใช่ไหมครับแม่?
ไม่
รอบรอบแรกที่ว่าเราสิเฮ็ดอันนี้แล้ว
อืม
เบิลเลยเดะนี่
เราฝัน
เออ
<laughs>
ส่วน เก้าสามหนึ่ง นี่คือชุด
เออ
เบิ้ลไหม
ล่าสุดใช่ไหมครับแม่?
จ้ะจ้ะ
โอ
เบิลเลยล่ะพี่น้
เก้าสามหนึ่ง
้
องเอ๊ย <chuckles>
นี่คือฝันเห็นราชินี
โอ้ ฝันดีนะครับ
ก็รัชกาลที่เก้าเนาะ
อืม
ปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าท่านโบกมือให้
อืม
จะเสียเป็นยังจะเสียไปแล้วนะ
อืม อืม
ก็เว้าเฮาจั่งซี้แหมแล้วเพิ่นก็เยงขึ้นนั่นแบบว่า
อ๋อ
โอ
อันรถ้ตุ๊กๆมันสูงแน่นะบ่ขึ้นรถเก๋งบ่ขึ้นรถหยังขึ้นรถสะอีตุ๊กๆสามล้อ
จ้ะๆ ๆ เออ
ครับ
ตุ๊กๆของ
มีทะเบียน
ทะเบียนเก้าสามหนึ่ง
อ๋อทะเบียนเก้าสามหนึ่ง
เออ
ก็สิทะเบียนตุ๊ก
เออ
ๆ กันบ่
โอ
แม่นนี่ล่ะเบิ่งคักเบิ่
อ๋อ
้
งแน่หลาย
ลด ลดจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เออเออ
อืม
<laughs> เออ ลดจักหน่อย
นี่ล่ะค่ะฝันเพิ่นเห็นเพิ่นจั่งซี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าพึ่ง
บัด
พึ่ง พึ่งฝันนี่แม่นบ่แม่
ฝันผ่านมาได้สามมื้อนี่ล่ะแม่เฮาเขียนไว้หัวนอนเลยแม่ฝันตี้หนึ่งกว่าๆตีสอง
อืม โอ ครับ
โอ
แม่ย้านลืมแหม
้ แม่ย้านลืม
อ้าว
เออเมื่อวานแม่ก็เลยโทรซื้อแล้วล่ะย้านย้านมันย้านย้านถูกรถเขาเจ้าล็อกแล็กอิหยังอะนะ
นะ อื
คันเราซื้อก่อนเราก็บ่ได้บ่มีปัญหาซั้นดอกเออ
ม
อืม
มาถามอยู่ยายได้มาจากไสว่าซั้นโอ้ยฝันเห็นราชินีป๊าดสิซื้อถูกเลขเดะนี่เตรียมจ่ายก่อนว่าซั้นก็ว่า
เรา อั่นเราย่าง
โอ้
เรา เราย่างไปเบิ่งอั่น
เจ้ามือบอกเตรียมจ่าย
หม้อง หม้องนั้นได้อยู่บ่แม่
มองไหได้ได้ได้จ้ะไปก็สิเห็นไหอยู่หม้องเดียวนี่ล่ะแต่ว่าบ่เป็นหน่วยแล้ว
อืม แม่นบ่ โอ
เป็นซีกๆซีกๆพอ
้
อ๋อ
เห็นอยู่น้ำมันโศกลงไปอีกแล้ว
อายุประมาณห้าร้อยแม่นบ่
ห้าร้อยถามเพิ่น
อืม
แม่ถามเองเลย
จ้ะ
ว่ายังไงเจ้านายซั่นอายุเท่าไหร่ไหอะห้าร้อยปียาย ไม่เท่าบ้านเชียง
อือๆ ๆ
ไม่เท่าบ้านเชียงว่าซั่นบ้านเชียงมันเป็นพันว่าซั่น
อืม จ้
อืม
เพิ่นว่า
ะ ๆ ๆ
แต่อันนี้ห้าร้อยปีว่าซั่น
อืม
อืม
แต่ไหมีกระดูกบ่เด้อาจารย์
ก็คือหมายความว่า
เออไหมีกระดูก
เออ
ใน ใน ในความคิดนี่นะ
ค่ะ
คิดว่าหม้องนี้สิเป็นหม้อง หม้อง หม้อง หม้องบริวารเพิ่นอยู่อีกบ่ รอง รองจากบ้านเชียงเป็นสถานที่หม้องนี้มัน ในความรู้สึกว่ามันก็
เป็นอยู่เดะ
เนาะ
เขาเจ้าว่าเห็นหลายอยู่ไหไหไห
อืม
โอ้
ตามบ้านนี่ล่ะ
มันก็สิบ่ได้มีแค่นี้นะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่บ่บอก
แม่น
พอบ่บอกปุ๊บดังปั๊บโลดนี่
โอ้ โอ
เมื่อก่อนนี่ก็มีคนมาเว้าให้แม่ฟังโน่นนั่นโน่นนี่ในบริเวณนี่ล่ะ
้ เห็นกระดูกไหล
เห็นบ่แม่นกระดูกค่ะไห
ไห
ถ้าห้าร้อยปีนี่มันก็ยุคของ
จ้ะไห ยุค
โอ้
ห้าร้อยปี
อืมห้าร้อยปีอะค่ะ
ครับ แต่ว่าแม่ฝันนี่ เก้าสามหนึ่ง ตัวล่าสุดเลย
เออ เออก็เหมือนสิบสามล้านแหละคุณโปโอปอ
ครับ
เนาะ
ครับ
อืม
นั่นแหละแม่ติดใจ
เขาจะขายเท่าไหร่นะแม่สี่สิบหกไร่
สิบสามล้าน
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 สี่หกก็ออกเลยเด้อาจารย์
ใช่ สี่หกก็เมื่อกี้นี่
จะดูนะเออออกเลยเด้ศูนย์สองวันที่
อืมแมนแมน
เออ
สอง
อา
พวกกรมศิลป์เขาบอกวันที่สองนะยายจะเอาแมคโครเข้ามามีอะไรไหมบอก ไม่มีค่ะ ก็ว่าแค่นี้แหละแต่เขาไม่เข้ามา
อืม
เออก็ออกศูนย์สอง
ที่ไหนได้เขาบอกหวยเออ
เอ
เออ
เห็นไหมอาจารย์
อ
มันเป็นเหตุ มันเป็นเหตุ
อาจารย์อะไรน็อตนะ <laughs> จะเป็นลมตายเอาพอหวยออกเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองแกกระโดดตัวลอย
แกดีใจครับ
โอ
<laughs> สา
<chuckles>
้งวด
หลาย
มล้าน
นั้นแม่ถือบ่
อาจารย์ หลายอาจารย์ก็ได้โชคเนาะ
เออ
ไม่ได้ว่ากัน
เออ ไม่ว่ากัน
อืม
งวดนี้คิดว่าจะมาอีกเนาะค่ะ
งวดนี้มั่นใจตัวไหนแม่ แม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับ?
เนี่ยแม่ซื้อหมดแล้วเนี่ยที่บ้าน
ซื้อทุกตัวเลยเหรอครับแม่?
ซื้อรถกว่าเลย
โอ้โฮ
แต่หนึ่งหนึ่งเอาหลายหลายร้อยหน่อย
อืมอืมโอ้
หนึ่งหนึ่ง
ง่ายเนาะ
อืมหนึ่งหนึ่งเอาหลาย
<laughs>
เอา
ร้อย
ซึ่งหนึ่งหนึ่งนี่บ่ต้องไปหาซับอีหยังยากเลยแม่นบ่
แม่น
ครับ
อืม
แม่น
มันเบิ้ลอยู่แล้วไง
มันเบิ้ล
อยู่
อืม
อื
แล้ว
ม
หนึ่งหนึ่งซื้อง่าย อืม
แม่น
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ
เออ
สามตัวเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น ตองสามตองสาม
ปาด
ครับ
แล้ววันนี้เด้อมันตรงกันเด้
เอา
ครับ
คนคนที่เห็นอันนี้ก่อนเพื่อน เด็กน้อยผู้ที่แล้วมามาเห็นนั่นคุ้มอันนี้ก่อนหมู่นั่นอยู่บ้านเลข
ครับ
พี่ค่อยไม่ได้ยิน
ที่ตองหนึ่ง
อืม
อืม
อ่าบ้านนี้ก็ยังคือเคียเกี่ยวกับบ้านเลขที่ตองหนึ่งว่าติ
ครับ
ตองหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะแม่น
ครับ
อืม
บ่ล่ะ
อืม
บาดนี้มือนั่นก่อนที่แม่หลังหลังจากนั้นแม่ฝันแม่นบ่พอแล้วก็ฝันคือกันเพราะตื่นยามเช้าเท้ายามคืนเนาะตีสองตีสาม
อืม
โอ้ยฝันดีฝันดีว่าซั่นฝันเกี่ยวบักโอแม่ซั่น
อืม
เกี่ยวว่างได้ล่ะเฒ่าโอ้ยฝันว่าแกสำเร็จเรื่องงานการแล้วแกได้เฮ็ดงานว่าซั่นเลยฉลองกันอยู่เฮียนแกล่ะว่าซั่นว่าคนแตกตึมตึมอยู่ว่าซั่นว่าโอ้ยมื้ออื่นน่ะเฮาไปให้นี่เฮาต้องไปอั่นเฮาต้องไปบ้านบักโอเด้อถามมาเลขที่มันก่อน
อืม ครับ
มาเลขที่อิหยังมา
อา
ตองหนึ่ง
อืม
บ้านเลขที่ก็ตองหนึ่งเหรอแม่โอ
อ้าวเออเลขสามตัว
อ้าว
้
มาถือความ
มันจะ
เออ
ฝันแม่แท
มาบังเอิญจัง
แล้ววันนี้ค้นที่เจอคนแรกก็คืออยู่บ้านเลขที่นี่
บ้านเลขที่ตองหนึ่ง
เออ
ตองหนึ่งนี่แหละแม่
เออเป็นน้องคนนี้เป็นน้องคนชื่อโอเออ
โอ้ อืม
เมื่อเช้านี่ก็ยังยืนเว้ากันอยู่แม่
เอา เอาคันถ้าอยากให้สร้างอีหลีเนาะ
เออ
คันอยากให้สร้างอีหลีก็ให้ออกตัวนี้ซะไป
จ้า
นี่อ่าได้อนุโมทนาสาธุบุญแทรกซ้องสรรเสริญ อ่า ถ้าจะได้สร้างเป็นลานธรรมหรือสถาน อ่า สงฆ์หรือที่ปฏิบัติธรรมให้ อ่า ให้ญาติพี่น้องให้สายบุญ ให้ผู้ศรัทธาใน
เขา เขาอยากไปเกิด
อ่า
เขาอยากไปเกิด
ในในส่วนนี้ก็คือจะได้มีผู้มีบารมีมาสร้าง อ่า อยากให้ไปผุดไปเกิดเนาะ อืม อาจารย์ก็อยากย่างไปพุ่นในตอนนี้ใจอยากย่างอยากย่างไปพุ่น
ไปได้ค่ะอาจารย์
ไปเลยครับอาจารย์
เนาะอยากย่างไป
ครับ
อาจารย์เอาธูปบ่จุดก่อนบ่
เอามีไฟแช็กบ่ยืมไฟแช็กหน่อย
ครับ
อืม
ไปเช็คแม่
น้าแม่เล่านี่แหละ
อืม
เออ
เป็นจั่งใดแม่
แม่มีไฟแช็กบ่
อืม
อัน
สัมผัสได้เลยใช่ไหมครับแม่
แต่ว่าที่ที่เพิ่นงามเด้
ขนลุก
อืม
ในความอาจารย์เบิ่งน่ะมันมันถ้าแม่นสร้างก็คือสิปรับ
เพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้แหมอาจารย์
เออ
มันได้ครบ
เพิ่นว่าคันตั้งต้นเพิ่นว่าสิสร้างให้เพิ่นแล้วปึ๊บเดียว
โอ
แม่น้
ว่าเงินไหลมาบ่อึดบ่อยากว่าซั่น
ให้ได้เป็นผู้หนึ่งได้มีส่วนร่วมนำกันเนาะ
ครับ
อืม
อย่ามาตั๋วมนุษย์เด้อ
แม่น
ตั๋วมนุษย์บ่ได้
เออ
อืม
มนุษย์นี่ผู้ลางคนก็แม่นอยู่ศีลห้าเขาบ่รับแต่ว่านี่ศีลห้าศีลแปดเต็มเปี้ยอย่ามา
อืม
อืม
ตั๋ว
อืม
แม่ก็บ่อยากเป็นคนโกหกบ่อยากเป็นคนตั๋ว
คันอยากให้สร้างอีหลี
ครับ
เออ
เนาะ
อืม
ก็อยากให้สร้างแบบนี้แม่ก็เว้าไปแบบนี้
แม่นก็ต้องได้มาง่ายๆเด้
เออ
มันจั่งสิสมบูรณ์
เพิ่นว่า คันว่าอยากคันตั้งหน้าสิมาสร้างปึ๊ดเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า
บึดเดียว โอ
ป๊าด ส
้
พระนี่ต้องสีขาวๆเพิ่นมักสี
าธุ
มักสีขาวเหรอครับแม่
ขาว อาจารย์เพิ่นมักสีขาว
โอ
จักรพรรดิสีขาวไป้เลย
ให้เป็น จ้ะ
จักรพรรดิสีขาวโอ
สีขาวว่าซั่น
แม่น
้
อืม
โอ้ขนลุก
โอ้อาจารย์รู้เลยใช่ไหมครับ จักรพรรดิสีขาว
แม่น
ขนลุกขนลุก
ใช่ องค์จักรพรรดิสีขาวเพราะว่าเพราะว่าตอนอาจารย์มาคืออาจารย์ฮู้จักตั้งแต่อยู่หนทางพุ่นแล้วเด้
โอ้ อืม
คือมันมันตรงนี้มันเป็นดอนไหมความรู้สึกมันเป็นดอนมันเป็นหม้องสมบัติเก่าหลายไหม
อืม
คำว่าสมบัติเก่าก็คือเราไม่รู้หรอกสมัยแต่ก่อนน่ะเขาจะฝังอะไรเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพูดง่ายๆเนาะ
มีหลายมีหลาย
มัน
มีหลายมีฮอดพระพุทธรูป
มันบ่มีธนาคารเด้แต่กี้
มีฮอดพระพุทธรูป
อืม
มันมันไม่มีธนาคารนะแต่ก่อน
ทองคำ ไปสิไปเบิ่งอะ
ไป
โอ
แม่มีไฟ้แช็กบ่
อ้าว
มีจ้ะมี
สิได้บอกเพิ่น
ครับ
เมื่อกี้นี่เด้แม่เอามานี่นะคะ
อ้าว ร เราลงไปด้วยไหม <chuckles>
โอ้ แบบเด้อ
อัน อยากรวยตัวอย่างโอ้
เอามา
อยู่นี่ล่ะอยู่คันนี่ล่ะ
อืม
อยู่คันนี้เลยเหรอครับแม่
แม่ก็นั่งอยู่จั่งซั้นแม่นั่งอยู่จั่งซั้นคนก็เต็มอยู่จั่งซั้น
เออ
นี่ล่ะจั่งซี้ล่ะเพิ่นเฮ็ดให้แม่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นะ
ยกป้ายอย่างงี้เลยเหรอครับแม่
อ่ายกแบบนี้เลย
โอ้
เพิ่นยกแบบนี้ล่ะให้แม่นี่ล่ะนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยล่ะ <chuckles>
เก้าสามหนึ่ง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 
ให้แม่ยกให้เบิ่งอีกแหน่ค่ะ บ่เห็นน่ะ เพิ่นยกตรงนี้เลย
จ้ะยกแต่ว่าแต่ว่าตอนเพิ่นยกมีแต่เลขนี้
มีแต่เลขหนึ่งอย่างเดียวเหรอครับแม่
จ้านี่เด็กเด็กแม่ฝันมารุ่นอืม
ที่ว่าหนึ่งขาอ้วนนั่นใช่ไหมครับแม่
จ้า
อืม
แม่มั่นใจในหนึ่งหนึ่งอยู่เดะ
ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่ง
ผมก็ชอบหนึ่งหนึ่ง
สามตัวเลย
สามนี่ล่ะ
ครับ
อืมแล้วก็บ้านที่เจอน่ะก็ตองหนึ่งแหม
เออ
อืม
เด็กที่มาเจอเนี่ยอายุเท่าเธอนี่แหละ
ครับ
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 เออเขาเจออะตองบ้านเลขที่เขาไปสืบแล้วอ้าวก็บ้านเลขที่ผมตองหนึ่งเด้แม่เขาว่า
อืม
เขาวางสั่นเด้
อืม
แล้ว
โอ
เดี๋ยวแม่ขอ้แป๊บแป๊บนึงเมื่อกี้เพิ่นเขียนจังซี่ให้
จ้ะเอานั่นเบิ่ง
ครับ
มันมา
ไหนอาจารย์
เลขหนึ่ง
จังซี่ไหม
อืม
โอ้
เหมือนเก้าหนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่งตัวหั้น
หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
นี่แม่มันเป็นตัวนี่แม่นี่แต่ว่าแต่แต่ว่าอันอันนี้มันเขียนเร็วเนาะนี่ปึ๊บน่ะเห็นบ่เอาคันสิให้ลูกสร้างอีหลีก็ให้มันเข้าตัวใดก็ให้มันมาอืมนั่นล่ะเพิ่นเขียนจังซั่นล่ะให้
อืม
หนึ่งหนึ่งอะนะเนาะแม่
ผู้ชายบอกผู้บักใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ชายได้มาบอกเมื่อกี้นี่
ปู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 
อืม หนึ่งหนึ่งจ้ะ
แม่น
อืมตัวอะไรเนาะทีนี้
ปูเจ้าของที่อยู่นี่ล่ะ
แม่น
เจ้าของรักษาอยู่นี่ย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะชุดขาว
แม่นผู้ชายผู้บักใหญ่
แม่จ้ะ
แม่นหมดเลยแถวนี้แม่นหมดนี่
อืมแม่ของเพิ่นล่ะ
แถวนี้แม่นหมดเลยเพิ่นก็เลยถามว่ามาหยังกันเพิ่นว่า
อืม
อาจารย์ก็เลยว่ามาสิมาสร้างสิมาสร้างสิมาสิมาสร้างวัดสร้างวาให้
เขา
เพิ่นก็เป็นพระ
ภพนี้ให้สำเร็จได้สร้างบุญสร้างบารมีให้เกิดวิหารให้เกิดเจดีย์ให้เกิดปราสาทราชวังให้เกิดอ่าแสงแห่งธรรมให้เกิดเป็นพุทธปฏิมาเป็นพุทธบูชาณสถานที่แห่งนี้ทุกทิศทุกทางให้เปิดให้สำเร็จตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปด้วยเถิน
สาธุ โอ้โฮ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ
แม่เราจะได้เป็นผู้ผ้ามูเฮ็ดผ้ามูถ้ำเด้อมันนี่นี่ล่ะแม่ทัพ
ครับ แม่ทัพ
แม่แม่ทัพผู้ที่เสบียงอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเอาเงินเอาทองเอาสมบัติเปิดให้ก็คือผู้อยู่นี่คือเป็นผู้อ่าในได้มาเฮ็ดได้มาสร้างหม่องนี้ล่ะสิเป็นอ่าลานถ้ำลานสงฆ์ลานปฏิบัติสำหรับอ่าแม่ขาวแม่ออกทุกสิ่งทุกอย่าง
สา
จะให้สำเร็จจะมีสุขสิ่งอย่างเลย
สาธุครับแม่
สาธุน้อมรับคิดที่กลางวัดกลางว่าเพิ่นสิซอยให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จเลยเป็นลานท่านให้ขาว
โอ้ย มันยางเขามามันบ่มันมันบ่แคบได้พี่น้องไอ้ยางเมียบุได้นี่
จ้ะ
เมื่อยแล้วสี่สิบหกไร่เนาะแม่เนาะ
ลม ลมจะใส่แล้วครับ
แต่ว่าหันมีผู้ซื้อไปแม่
ไป เราเข้าร่มซะหน่อยไหม
ก็บ่ทันได้มีล่ะจ้ะ
ครับ
มัน
จ้ะไปลง
ส่วนกุศลยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตนด้วยเถินอิมินาบุญญกรรมเมนะอุปัชยาคุณุตราจาริอุปการยปิตาจยามมังสุริโยจันติมราชาคุณวันตานาลปิจพรหมราชายินหาจโรกาจเทวทายโมมนุสสจปราเจวะจตุภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาราเชโรมีนามีนามาราตุโลกาสังกตุจาวริยสุเมพุทธวโรนาโถธรรมโมนาโถพุทธโรนาโถปัจเจกพุทโธจานาโถสโตมะมังเตสุตานุภาเวนะมาโรกาสังระพันตุมาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรหายไปสิ้นไปเงินทองหลั่งไหลมาโชคลาภหลั่งไหลมาเปิดแสงสว่างเปิดสิ่งที่ดีให้เกิดณสถานที่แห่งนี้ด้วยพุทธบารมีด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
สาธ
สาธุครับสาธ
ุสาธุครับ
ุ
อ้าวเป็นที่เปล่าๆได้บ่ท่านได้มีหยังเด้จักอย่างเลยพี่น้อง
อืม
เป็นที่
อืม
ถามถามคนโทรเข้ามาหลายอยู่
เปล่าๆเลย เจ้าของเพิ่นก็อยากขายนะครับ
อ่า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 เดี๋ยว
อยู่ประมาณที่สี่สิบสี่หกไร่
ครับ
สี่สิบหกไร่นะครับเมื่อ
อ๋อ
อืม
กี้อาจารย์เดินไปนะครับแล้วทีนี้ก็เลยสื่อได้ก็เลยเขียนลงที่ที่พื้นเพิ่นบอกตัวนี้แหละนะครับพลิกได้เด้อพี่น้องได้แล้วแต่มัก
หกหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ได้แม่นหกหนึ่งก็ได้
โอ
คล้ายๆกันกับเล้ขคุณแม่เนาะ
แม่น
หกหนึ่งหนึ่ง ก็ได้ เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็ได้นะครับอันนี้คือ
แม่นหกก็ได้เก้า
คล้าย
ของอาจารย์โอ
หนึ่งก็ได้ครับ
คล้ายๆเลขคุณแม่ดวดาว
ครับ
อืม
เนาะค่ะเนาะก็หนึ่งหนึ่งคือกันของคุณแม่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับ คือภูมิเพิ่นก็น่าจะซื้อตัวเดียวกันล่ะ
ตัวเดียวกันหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
อืม ไอ้แต่ทีนี้ขอดูของคุณแม่หน่อยครับ ให้อาจารย์โอถือให้ก็ได้
อันนี้ของคุณ
อันนี้ของแม่
คุณแม่รับ
แม่เนาะ
ดาวอืม
โทรศัพท์
มาตรง
ของคุณแม่เพิ่น
นะครับ
กัน
ได้ตัวนี้เด้อที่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 ได้อันคือกันนี่ ตัวนี้เด้อพี่น้อง
อืม
เนี่ยตัวนี้ ของเพื่อนเป็นเก้าสามหนึ่ง
ครับ
อันนี้เพิ่นฝันได้นี่ แต่ของอาจารย์ซื้อบ่ได้ฝัน
อืม
ย่างไปเพิ่นกับบวกเลย เพิ่นให้เขียนลงพื้นเลย
ครับ
เพราะว่าตอนเพิ่นมานั่น
ก็เลยบอกแม่นี่แหละเป็นคน
เพิ่นเพิ่นมานั่นก็คือหมายความว่า
ที่ห้า
ห่วย วิ่นเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เปิดไหเปิดอะไรให้เราดู
เนี่ย มันเขียนอย่างนี้
เกิดแล้ว
เขียนอย่างนี้เนี่ย
สร้างวัดอย่างเดียวถ้าใครคิดอยากจะสร้าง